กิน
ก็อร่อยดีนะครับ
เฮ้ยขำไร
ไม่ใช่รองเท้าหลุด อะไรมันตอม เอ้าครูครับเป็นไรครับปวดหัวเหรอ เยลลี่ไหม
เยลลี่เหรอฮะ เยลลี่เหรอฮะ
เอากระเป๋าผมครู เอา ผมบอกแล้ว อันนี้มาครับครู
โอ้ย เน้นๆ